สมุนไพรโกชุนแน่นอนนะครับว่าเรามีทั้งฟ้าทลายโจร กระชายขาว และที่สำคัญสูตรพิเศษของสมุนไพรโกชุนที่ขายมากว่า 10 ปี ก็คือสูตรสมุนไพรน้ำเป็นสูตรต้นตำรับ สูตรผสมก็คือไม่ว่าจะเป็นพลูคาว มีโสม เห็ดหลินจือ กระชายดำ ถั่งเช่า เก๋ากี้ รวมอยู่นี้กว่า 10 ชนิด เป็นสูตรสมุนไพรโกชุนสกัดเย็น มีสรรพคุณในเรื่องของการบำรุงร่างกาย สร้างภูมิคุ้มกัน กระตุ้นภูมิคุ้มกัน เหมือนเราฉีดวัคซีน อย่างทุกวันนี้ก็คือฉีดวัคซีนโควิด-19 ก็เพราะว่าต้องการสร้างภูมิคุ้มกัน สมุนไพรโกชุนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สร้างภูมิคุ้มกัน ด้วยสมุนไพรที่รวมไว้กว่า 10 ชนิด นอกเหนือจากนั้นจะเป็นในส่วนของลดน้ำตาลในเลือด กลุ่มของโรคเบาหวาน ความดัน น้ำเหลืองเสีย ริดสีดวง ไขข้ออักเสบ กระดูกทับเส้น สามารถที่จะเสริมสร้าง แล้วก็ช่วยดูแลสุขภาพหลายๆ ท่านได้อย่างดีเลยกับสมุนไพรโกชุนขวดนี้ พิเศษสุดสั่งซื้อสมุนไพรโกชุนขวดนี้ ซื้อ 1 ได้ถึง 3 แน่นอนว่าสมุนไพรโกชุนเรามีทั้งฟ้าทลายโจร และก็มีกระชายขาว แต่ที่สำคัญสั่งซื้อสมุนไพรโกชุนน้ำสูตรนี้ 1 ขวดแถมฟรีฟ้าทลายโจร 1 กระปุก และก็กระชายขาวอีก 1 กระปุก ดูแลสุขภาพด้วยเซตนี้ซื้อ 1 ได้ถึง 3 สั่งซื้อเข้ามาในรายการได้นะครับ กับสมุนไพรโกชุน